สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าตอนล่าสุดนั่นเองโดยในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นยูจิแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายหน้าตาไปนานมากๆเกือบหนึ่งปีเต็มๆนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงปีนะอาจารย์แกเนี่ยก็ได้ให้ยูจิมีบทบาทบ้างแล้วนะครับโดยความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยมากิก็ได้ปลดล็อกพลังของตัวเองทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นโทจิในยุคปัจจุบันและเธอก็ได้ทำการจัดการนาโอยะลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นาโอยะตายไปแล้วพอเปิดมาในตอนนี้มากิเนี่ยก็ได้ไปหาคาโมะคาโมะก็ถามมากิว่ามากิเธอชนะแล้วหรอมากิก็เลยได้ขิงกลับไปว่าสำหรับฉันเนี่ยมันก็ธรรมดาแล้วนะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณสองคนนั้นด้วยแหละที่เข้ามาช่วยคาโมะก็เลยได้ถามถึงมิโยะกับฮากาเนะไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมากิก็เลยได้บอกว่าก็บาดเจ็บไม่ต่างจากนายหรอกแต่ว่านะคาโมะฉันพูดตรงๆเลยว่านายเนี่ยทำตัวไม่สมกับเป็นตัวเองเลยคาโมะเนี่ยก็เลยแบบเออหน้าเศร้าๆแล้วก็พูดตัดพ้อถึงตระกูลตัวเองให้กับมากิฟังนะครับว่าเธอเองเนี่ยก็น่าจะเข้าใจฉันนะเธอก็เป็นคนในสามตระกูลใหญ่เหมือนกันไม่ใช่หรอฉันเนี่ยเคยเป็นถึงว่าที่ผู้นำตระกูลเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันโดนเขี่ยออกฉันเนี่ยไม่มีค่าฉันไม่มีความหมายแล้วแม่เองเนี่ยก็คงคิดเหมือนกันมากิที่ได้ฟังแบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยได้ให้คำแนะนำกับคาโมะนะครับว่าให้คาโมะเนี่ยลองไปคุยกับคุณแม่ดูก่อนตอนนี้คาโมะเนี่ยเหมือนคิดเองเออเองไปคนเดียวว่าแม่ไม่ต้องการเขามากิบอกว่าเธอเองเนี่ยก็เคยทำพลาดเรื่องนี้มาเหมือนกันเธอเนี่ยเคยคิดมาตลอดว่าแม่เกลียดเธอเธอก็เลยได้ทำการลงมือฆ่าแม่ตัวเองแต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้มารับรู้ภายหลังในตอนที่ต่อสู้กับนาโอยะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่ก็ไม่ได้เกลียดเธอเลยพวกเซนอิงต่างหากที่เกลียดเธอถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอเปิดอกเปิดใจคุยกับแม่ตัวเองเนี่ยเธอคงไม่ทำพลาดแบบนี้เท่ากับว่ามากิเนี่ยเป็นคนลงมือฆ่าแม่ตัวเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่าสรุปแล้วมากิฆ่าหรือเปล่าเพราะในตอนที่มากิเข้าไปหาแม่เนี่ยก็เหมือนแบบทะเลาะกันใช่ไหมมีปากเสียงว่าเออฟังฉันก่อนฟังฉันก่อนเราไม่รู้นะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนลงมือฆ่าก่อนนะครับเราจะเห็นว่าเลือดเนี่ยกระจายเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมีคิดนะว่าแม่มากิเนี่ยอาจจะเอามีดปาดคอตัวเองหรือเปล่าแต่สรุปในตอนนี้ก็คือมากิเป็นคนลงมือฆ่าแม่ตัวเองนั่นเองก็นั่นแหละมากิเนี่ยก็ได้บอกให้คาโมะลองไปคุยกับแม่ดูก่อนอย่าคิดไปคนเดียวและตอนนี้ก็ได้ตัดภาพไปยังคุณแม่ของคาโมะโนริโทชินะครับซึ่งคุณแม่เนี่ยก็กำลังนั่งคุยอยู่กับน้องของคาโมะนะครับแล้วก็ได้มีการเปิดเผยด้วยนะว่าชื่อของคาโมะโนริโทชิเนี่ยมาได้ยังไงทำไมแม่เนี่ยต้องตั้งชื่อคาโมะว่าโนริโทชิด้วยได้มีการบอกว่าชื่อโนริโทชิเนี่ยมันเป็นชื่อต้องห้ามของตระกูลคาโมะนะครับแต่ว่าแม่คาโมะเกลียดตระกูลนี่แม่คาโมะเนี่ยก็เลยได้ตั้งชื่อโนริโทชิคาโมะให้กับลูกตัวเองนะครับเพื่อเป็นการบอกว่าเออเธอเนี่ยไม่ชอบตระกูลนี้และเราเนี่ยก็ได้เห็นว่าแม่คาโมะไม่ได้เกลียดลูกตัวเองไม่ได้เกลียดคาโมะเลยนะเธอเนี่ยดีใจด้วยซ้ำนะครับที่ตอนนี้คาโมะได้หลุดพ้นออกมาจากตระกูลคาโมะแล้วน้องของคาโมะเนี่ยก็เลยได้ถามกับแม่ไปนะครับว่าเออพี่ชายเขาเนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนเลวแม่เนี่ยก็เลยได้ตอบกับลูกไปนะครับว่าเออเขาเนี่ยเป็นคนดีม มากๆนะและเขาเนี่ยก็ยังเป็นลูกแม่ด้วยซึ่งจากตรงนี้เนี่ยคิดว่าชีวิตของคาโมะหลังจากนี้ก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นนะครับหลังจากที่คิดว่าตัวเองออกมาจากตระกูลคาโมะแล้วแม่จะเกลียดเขาแต่จริงๆคือแม่เนี่ยไม่เกลียดเขาเลยนะครับแม่เนี่ยอยากให้คาโมะออกมาจากตระกูลคาโมะด้วยซ้ำคิดว่าหลังจากนี้คาโมะเนี่ยก็น่าจะได้ไปเจอกับแม่นะครับแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะแล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบครอบครัวอะไรประมาณนี้และต่อมาครับก็ได้ตัดกลับไปยังโตเกียวโคโลนีเขตที่หนึ่งนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนในตอนนี้เมงุมิเนี่ยก็ได้ตื่นนอนขึ้นมานะครับหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการต่อสู้กับพวกเล็กจี้ซึ่งตัวละครนางฟ้าที่ได้มาช่วยเมงุมินะครับเขามีชื่อว่าฮานะใช่ไหมเขาเนี่ยก็ได้ถามกับเมงุมินะครับว่าเออตื่นแล้วเหรอหลับฝันดีหรือเปล่าชะตาลิขิตของฉันเมงุมิเนี่ยก็เลยได้ถามกลับไปนะครับว่าเขาเนี่ยหลับไปนานเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเมงุมิไม่ได้ถามกับฮานะนะเมงุมิถามยูจินะครับเพราะว่ายูจิเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละแต่ยูจิเหมือนจะไม่ได้สนใจเมงุมิเลยเพราะตอนนี้ยูจิเนี่ยกำลังดื่มด่ำกับการใส่ชุดอาบน้ำในโรงแรมหรูนะครับจิบไวน์แบบชิคๆชิลๆนะครับยูจิเนี่ยได้บอกกับเมงุมิว่าวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนายเนี่ยก็น่าจะหลับไปประมาณสองวันแหละและในตอนนั้นเองทาคาบะตลกตกอับที่เมงุมิเนี่ยไปเจอระหว่างทางนะครับที่ร่วมต่อสู้กันมาเขาเนี่ยก็ได้เปิดประตูห้องเข้ามาซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งไปขโมยขนมในเซเว่นมานะครับอาหงอาหารเนี่ยเต็มเลยโอ้ตื่นแล้วเหรอเมงุมิหิวหรือเปล่ากินอะไรไหมฉันเนี่ยมีของกินเต็มเลยกินไอติมไหมนี่นี่นี่ฮานะเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกกับทาคาบะนะครับว่าเออฉันเนี่ยขอเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ละกันทาคาบะเนี่ยก็บอกเอาไปเลยกินให้อิ่มเลยทุกคนตอนนี้ทาคาบะเนี่ยก็ได้ทำการนำเสบียงอาหารต่างๆนะครับมามอบให้กับทุกคนเนาะเพราะว่าอาหารเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันทาคาบะเนี่ยบอกว่าแปลกดีนะว่าทำไมตู้เย็นแช่ไอติมหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อยู่ฮานะก็เลยได้อธิบายนะครับว่ามันเป็นเพราะไม่ได้เกิดการสั่นไหวของพื้นดินพวกสายไฟไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยใช้งานได้ตามปกติไม่ได้เกิดการลัดวงจรแถมพวกคำสาปเนี่ยมันก็ไม่ได้โจมตีสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเช่นพวกตึกอาคารอะไรแบบนี้อยู่แล้วไฟฟ้าเนี่ยเลยไม่ได้รับผลกระทบฮานะเนี่ยได้ถามกับทาคาบะว่านายเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มาจากด้านนอกใช่ไหมระหว่างทางมาเนี่ยนายไม่ได้หาข้อมูลข่าวสารอะไรเลยเหรอดูเหมือนนายเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยทาคาบะเนี่ยก็ได้ตอบไปนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรหรอกไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยเมงุมิก็เลยได้บอกกับทุกคนว่าเคนจาคุเนี่ยมันคงวางแผนไว้หมดแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยขอไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาสรุปเหตุการณ์กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเมื่อเมงุมิอาบน้ำเสร็จเนี่ยเมงุมิก็เริ่มทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับว่าเขากับยูจิฮานะทาคาบะเนี่ยมาอยู่ที่นี่รวมกันได้ยังไงก็คือหลังจากที่เมงุมิต่อสู้กับพวกเล็กจี้เสร็จเมงุมิก็ได้สลบไปฮานะเนี่ยก็ได้มาเห็นเมงุมิเข้าโดยบังเอิญนะครับเธอเนี่ยจึงได้ทำการช่วยเมงุมิเอาไว้และระหว่างนั้นนะครับยูจิเนี่ยที่เพิ่งเคลียร์กับฮิกุรุมะเสร็จเรียบร้อยยูจิเนี่ยก็ได้ออกตามหาเมงุมิและเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับทาคาบะโดยบังเอิญนะครับยูจิเนี่ยก็เลยได้ถามว่ารู้จักกับเมงุมิหรือเปล่าสรุปก็คือรู้จักกันทั้งคู่นะครับทาคาบะกับยูจิเนี่ยก็เลยได้ออกตามหาเมงุมิและในระหว่างนั้นเองเนี่ยพวกเขาก็ได้เห็นฮานะเนี่ยกำลังอุ้มตัวเมงุมิบินไปที่ไหนสักแห่งอยู่นะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้ตามฮานะไป สรุปแล้วพวกเขาเนี่ยก็เลยได้มาเจอกันบรรจบกันที่โรงแรมแห่งนี้นั่นเองนะครับและหลังจากที่สรุปเหตุการณ์จบแล้วนะครับตอนนี้ยูจิเนี่ยก็ได้บอกกับเมงุมินะครับว่านี่เมงุมิตอนนี้รุ่นพี่ฮาคาริเนี่ยมีหนึ่งร้อยคะแนนแล้วนะแถมรุ่นพี่ยูตะเนี่ยก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรวมคะแนนของฮานะกับทาคาบะเข้าไปด้วยเนี่ยพวกเราก็จะมีคะแนนสามร้อยห้าสิบเก้าคะแนนเลยซึ่งมันเพียงพอแล้วในการช่วยพี่สาวนายเมงุมิอะไรประมาณนี้เมงุมิเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองนะครับว่าถ้าเกิดเป็นไปตามนี้จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะช่วยพี่สาวเขาได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอดูอีกทีนะว่าการจะใช้คะแนนช่วยคนออกไปจากเกมเนี่ยมันต้องใช้กี่คะแนนเมงุมิเนี่ยได้ถามกับทาคาบะแล้วก็ฮานะนะครับว่าพวกฉันเนี่ยสามารถใช้คะแนนของพวกเธอได้หรอทาคาบะเนี่ยก็บอกว่าสบายมากเป็นเพราะยูจิเนี่ยแหละที่เพิ่มกฎใหม่มาก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องฆ่าใครในการเอาคะแนนแล้วฮานะก็บอกว่าเออเหตุผลก็เหมือนกับทาคาบะเลยซึ่งดูเหมือนว่าเมงุมิยังคงสงสัยอะไรบางอย่างในตัวฮานะอยู่นะครับเมงุมิเนี่ยก็เลยได้เริ่มถามฮานะไปนะครับว่าตอนนี้พวกฉันกำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งมีชื่อว่านางฟ้าพวกฉันเนี่ยได้เบาะแสมาว่าเขาอยู่ที่โตเกียวเขตที่สองดังนั้นเธอเนี่ยใช่นางฟ้าคนนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าใช่เธอเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่ต้องมาช่วยฉันแล้วเธอเนี่ยมาทำอะไรที่โตเกียวโคโลนีเขตหนึ่งและในตอนนั้นเองระหว่างที่เมงุมิกำลังซักไซฮานะอยู่นะครับก็ได้มีปากประหลาดนะครับโผล่มาจากแก้มของฮานะนะครับแล้วก็ได้บอกว่าใช่ฉันนี่แหละคือนางฟ้าซึ่งปากที่โผล่ออกมาเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับปากของสุคุนะที่ออกมาจากตัวยูจิอยู่เป็นประจำเลยนะซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเหมือนกับยูจินั่นแหละครับเหมือนกับยูจิกับสุคุนะเลยฮานะเนี่ยเป็นเพียงแค่ร่างภาชนะนะครับส่วนในปากที่มันโผล่มาเนี่ยคือตัวนางฟ้าซึ่งนางฟ้าเนี่ยก็ได้บอกเหตุผลนะครับที่เขาเนี่ยช่วยเมงุมิเอาไว้นั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยแค่เห็นคนกำลังจะตายก็เลยเข้าไปช่วยและนางฟ้าเนี่ยก็ได้เริ่มตอบคำถามเมงุมินะครับที่ถามมาว่าทำไมถึงมาอยู่ที่โตเกียวเขตหนึ่งได้นางฟ้าได้บอกว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังในการขจัดอาคมทุกชนิดนะครับดังนั้นการเคลื่อนที่ไปตามเขตแดนต่างๆเนี่ยเลยไม่ใช่ปัญหาและสาเหตุที่เปลี่ยนจากโตเกียวเขตหนึ่งมาที่เขตสองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าที่เขตสองมันมีพวกคำสาปเยอะเยอะกว่าผู้เล่นที่อยู่ในนั้นซะอีกแถมยังติดกับทะเลด้วยดังนั้นเธอเนี่ยเลยย้ายมาที่โตเกียวเขตหนึ่งดีกว่าเมงุมิเนี่ยก็เลยสงสัยนะครับว่าเอ้าแล้วทำไมล่ะคุณเนี่ยก็น่าจะสามารถกำจัดพวกคำสาปได้ง่ายๆไม่ใช่หรอนางฟ้าเนี่ยก็เลยได้บอกต่อไปนะครับถึงเป้าหมายที่เธอเนี่ยได้กลับมาร่วมเล่นเกมนี้ก็คือนางฟ้าเนี่ยเธอต้องการจะมากำจัดพวกที่กลับชาติมาเกิดหรือว่าพวกที่เป็นร่างสถิตนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกนี้มันทำผิดกฎต่อพระเจ้าซึ่งพวกที่กลับชาติมาเกิดใหม่เนี่ยก็อย่างฮาจิเมะหรือว่าพวกที่ยูตะได้ไปต่อสู้ด้วยนะครับพวกนี้จะทำการเข้าไปสถิตร่างของผู้อื่นนะครับเพื่อให้ได้กายเนื้อมาในยุคปัจจุบันนั่นเองเหมือนว่านางฟ้าเนี่ยเธอเป็นผู้ดูแลกฎอะไรของพระเจ้านะครับเธอเนี่ยเลยต้องการจะมากำจัดไอ้พวกนี้ที่ทำผิดกฎต่อพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมเมงุมิเนี่ยก็เลยได้ถามต่อไปนะครับว่าพลังของคุณเนี่ยมีความสามารถทำให้ร่างสถิตกลับไปยังร่างต้นที่จากมาได้เลยเหรอนางฟ้าเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปนะครับว่าไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นหรอกเพราะคนที่มาสถิตร่างหรือว่าวัตถุต้องสาปที่ได้เข้าไปในร่างภาชนะแล้วเนี่ยเมื่อมันได้หลอมรวมกันอย่างเสร็จสมบูรณ์มันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้ถ้าเกิดว่าจัดการเนี่ยก็คงตายทั้งคู่ ยูจิที่ได้ฟังเนี่ยก็เห็นภาพเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเขากับสุคุนะนั่นแหละถ้าเกิดว่าตัวยูจิตายสุคุนะก็ตายไปด้วยนางฟ้าเนี่ยได้บอกกับเมงุมินะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกนายเนี่ยอยากให้ฉันช่วยเหลือพวกที่กลับมาเกิดใหม่เนี่ยขอบอกตรงนี้เลยนะว่าฉันเนี่ยไม่มีทางช่วยหรอกเมงุมิเนี่ยก็เลยได้บอกกับนางฟ้านะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรอกแต่ว่าเขาเนี่ยอยากให้นางฟ้าช่วยปลดผนึกวัตถุต้องสาปชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือโกคุมงเคียววัตถุต้องสาประดับพิเศษเพื่อปลดปล่อยโกโจซาโตรุอะไรประมาณนี้นางฟ้าเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับว่าได้สบายมากฉันเนี่ยช่วยได้อยู่แล้วยูจิกับเมงุมิที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับดีใจเลยนะครับที่อาจารย์โกโจตัวบั๊กเนี่ยจะได้โผล่มาเห็นแสงเดือนแสงตะวันแล้วนะครับผมแต่ทว่ายูจิกับเมงุมิเนี่ยก็ดีใจได้แป๊บเดียวนะครับฮานะเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าแต่ว่านะก่อนที่ฉันเนี่ยจะช่วยพวกนายพวกนายเนี่ยต้องช่วยฉันก่อนเพราะว่าตอนนี้ฉันน่ะมีบางอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ตอนนี้ฉันเนี่ยกำลังตามหาใครคนหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นผู้อัปยศพวกนายเนี่ยต้องช่วยฉันตามหาผู้อัปยศและจัดการถ้าเกิดว่าจัดการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฉันสัญญาเลยว่าจะช่วยปลดผนึกโกคุมงเคียวให้อย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้และในระหว่างนั้นเองเนี่ยจู่ๆยูจิก็ได้ถูกสุคุนะลากดึงเข้าไปในจิตใจนะครับเข้าไปคุยเนาะยูจิเนี่ยก็เซ็งนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบหน้าสุคุนะเลยสุคุนะเนี่ยได้บอกกับยูจินะครับว่าฟังนะไอ้หนูคนอัปยศที่ไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยฉันอยากจะบอกว่ามันคือฉันเองฉันนี่แหละคือผู้อัปยศแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้โคตรพีคเลยนะอาจารย์โกโจของเราเนี่ยจะได้ออกมาอยู่แล้วนะครับก็ได้เจออุปสรรคอันใหญ่เบิ่มเลยนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าสุคุนะเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับนางฟ้านะครับเหมือนเป็นพวกเทพอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะแต่ว่ากลายเป็นผู้อัปยศอาจจะแบบทำเรื่องไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนแบบเทวดาตกสวรรค์อะไรประมาณนี้ซึ่งก็สรุปได้นะครับสาเหตุที่ฮานะเนี่ยมีปากงอกออกมาเหมือนกับยูจิที่มีปากงอกออกมาก็คือสุคุนะกับนางฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นเองนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูการตัดสินใจของทางเมงุมินะครับว่าจะเลือกช่วยอาจารย์โกโจหรือว่าช่วยยูจินะครับเพราะว่านางฟ้าเนี่ยมีภารกิจหลักๆเลยก็คือต้องมากำจัดสุคุนะนั่นเองและสุคุนะก็คือยูจินะครับซึ่งตอนนี้สเกลพลังตัวละครเนี่ยก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับอย่างในตอนนี้นางฟ้าเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงพระเจ้าด้วยใช่ไหมซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าในโลกเนี่ยจะมีร่างภาชนะของพระเจ้าอยู่อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่ามันจะมีแบบนั้นหรือเปล่าแต่ดูจากการปูเรื่องมาเนี่ยอย่างมากิที่เก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดกลายเป็นโทจิในยุคปัจจุบันฮาคาริยูตะหรือว่าฮาจิเมะที่ได้มาเป็นพวกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคนเขียนเนี่ยต้องการจะสะสมกองกำลังของทางฝั่งตัวเอกนะครับเพื่อไปเจอกับศึกหนักหรือว่าศัตรูตัวหลักๆที่จะได้เจอกันหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ต้องเอายูจิให้รอดก่อนนะครับเพราะนางฟ้าจ้องจะเล่นยูจิอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่ารู้ว่ายูจิคือสุคุนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ